คุณเคยเจอช่วงชีวิตที่รู้สึกว่า ทุกอย่างพร้อมกันถาโถม ไม่รู้ว่าโลกต้องการอะไรจากคุณอีก หรือแม้แต่ รู้สึกว่าฉันไม่มีพลังเหลือแล้ว แต่น่าแปลก เมื่อคุณยอมไม่หนีคลื่น เมื่อคุณหยุดพยายามเอาชนะมัน แล้วคุณปล่อยตัวลอยตามอย่างมีสติ คุณจะเริ่มรู้ว่า พลังที่แท้ไม่ได้อยู่ตอนที่คุณลุกขึ้นต่อสู้ แต่เกิดขึ้นตอนที่คุณข้ามคลื่นนั้นได้โดยไม่จมหาย ในวันที่เราเจ็บ เราล้ม เราท้อ เราถูกปลุกให้ลุกขึ้นอีกครั้งเพราะไม่อยากแพ้ นั่นคือพลังของการเอาตัวรอด พลังที่เกิดจากความเจ็บปวด ความกลัว หรือแรงผลักจากภายนอก แต่พลังที่แท้จริงไม่ใช่แค่การยืนให้ได้อีกครั้ง แต่คือการข้ามคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงไป โดยไม่ต้องต่อสู้เลยด้วยซ้ำ พลังนั้นจะไม่กระแทก ไม่เร่ง ไม่หุนหัน แต่นิ่งลึกและเคลื่อนไหวอย่างชัดโดยไม่ต้องแสดงตัว เพราะพลังแท้ไม่ต้องตะโกน มันคือพลังที่ขยับจากความเข้าใจ ไม่ใช่จากการเอาชนะ วันที่ สี่สิบเก้า นักรบที่พาตัวเองข้ามคลื่น แล้วเริ่มสร้างโลกใหม่จากพลังที่เหลืออยู่ ในวันที่คุณหมดแรง ในวันที่ใจอ่อนแรงที่สุด หรือวันที่พลังบางอย่างจะเริ่มก่อตัวขึ้นใหม่ มันไม่ดัง มันไม่เร่ง แต่มันนิ่ง และเริ่มร้อนจากภายใน นั่นคือพลังที่เหลืออยู่ พลังที่เกิดจากประสบการณ์ทั้งหมด ผ่านคลื่น ผ่านการสูญเสีย และผ่านการเปลี่ยนผ่าน พลังนี้ไม่เหมาะกับการเอาตัวรอดอีกต่อไปค่ะ แต่มันเหมาะกับการเริ่มสร้างโลกใหม่ เพราะคุณไม่ได้เป็นแค่นักรบอีกแล้ว แต่คุณกำลังจะกลายเป็นผู้สร้างสนามพลังด้วยมือของตัวเอง การเริ่มต้นใหม่ อาจจะไม่ใช่แค่เริ่มโปรเจกต์ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนงาน เปลี่ยนชีวิต หรือย้ายที่อยู่ การสร้างโลกใหม่นั้นหมายถึงการวางพื้นฐานพลังใหม่ให้กับตัวเอง การกำหนดเงื่อนไขใหม่ของสิ่งที่คุณจะให้แล้วก็จะรับ การออกแบบสนามพลังรอบตัวให้เหมาะกับตัวของคุณในเวอร์ชั่นใหม่ โลกใหม่ คือพื้นที่ที่คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป แต่สามารถส่งพลังออกไปได้โดยไม่ต้องฝืนเลยค่ะ โลกใหม่ไม่ได้รอให้คุณเก่งกว่าเดิม แต่มันรอพลังที่ผ่านกระบวนการมาแล้ว เพื่อจะได้สร้างระบบใหม่ที่ไม่ทำให้ใครต้องเจ็บแบบเดิมอีกค่ะ มาดูเทคนิค สาม เทคนิคด้วยกันของนักรบผู้ข้ามคลื่น ใช้พลังสุดท้ายเพื่อวางรากจักรวาลใหม่ เทคนิคแรกค่ะ รับรู้พลังที่ยังเหลืออยู่แม้ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แนวทางของนักรบนะคะ ให้คุณลองหลับตาแล้วถามตัวเองว่า ยังมีอะไรในฉันที่ยังขยับอยู่ พลังอ่านไม่ชัดค่ะ แต่ถ้าคุณฟังให้ลึกจะเจอว่า อะไรบางอย่างที่ยังสว่างอยู่ แล้วหยุดเปรียบกับพลังเดิมค่ะ ให้พิจารณาพลังแบบใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น ตัวอย่างนะคะ คุณเคยเป็นคนพูดเก่งมากๆ แต่ตอนนี้คุณพูดไม่ออกเลย ให้คุณลองฟังค่ะว่าพลังของการฟังเริ่มชัดขึ้นหรือไม่ นี่อาจเป็นพลังที่รอถูกนำมาใช้ในเวทีใหม่ของคุณก็ได้ค่ะ เทคนิคที่สองค่ะ ให้คุณหยุดรีเซ็ตตัวเอง แต่ให้เริ่มต่อจากจุดที่คุณข้ามมาได้ แนวทางของนักรบนะคะ ไม่ต้องกลับไปเริ่มจากศูนย์ค่ะ ให้เอาประสบการณ์ ความผิดพลาด แล้วก็ความรอดมาได้มาสร้างรากฐานใหม่ เพราะคนที่ผ่านคลื่นมักจะมีมุมมองเฉพาะที่คนไม่เคยจมน้ำนั้นไม่มีแน่นอนค่ะ ตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะเคยถูกปฏิเสธบ่อยๆ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าใครคือกลุ่มคนที่เห็นคุณจริงๆ ให้เริ่มจากตรงนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เทคนิคที่สามค่ะ ลงมือสร้างบางอย่างใหม่จากพลังนิ่ง ไม่ใช่แรงผลัก แนวทางของนักรบค่ะ อย่ารอให้ไฟกลับมาแรงเหมือนเดิม แต่จงเริ่มสร้างจากไฟเล็กๆที่มั่นคง สิ่งที่เริ่มจากพลังนิ่งจะเป็นรากฐานที่ทนคลื่นครั้งต่อไปได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ให้คุณเริ่มโปรเจกต์เล็กๆที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ สร้างมุมสงบในบ้าน เขียนเนื้อหาที่ไม่มีใครเห็น แต่รู้ว่านี่คือตัวจริงของฉัน สรุป สาม เทคนิคของนักรบผู้สร้างโลกใหม่กันอีกครั้งค่ะ เทคนิคแรก ฟังพลังที่ยังไม่ดับ เพื่อเริ่มต้นจากจุดจริง ไม่ใช่จุดเดิมนะคะ เทคนิคที่สอง ต่อจากจุดรอด ไม่ใช่การเริ่มใหม่ เพื่อใช้ประสบการณ์แทนแรง เทคนิคที่สาม สร้างจากพลังนิ่ง เพื่อวางรากสนามใหม่ที่มั่นคงและลึก คุณผ่านคลื่นมาแล้ว คุณยังอยู่ และพลังที่เหลืออยู่ แม้ดูน้อยนิด แต่เป็นพลังที่ผ่านการคัดกรองของชีวิตมาแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องกลับไปเหมือนเดิม แต่คุณสามารถที่จะใช้พลังที่ยังเหลืออยู่ สร้างสิ่งใหม่ได้ทั้งหมด เพราะพลังนี้ไม่ตื่นเต้นเหมือนตอนเริ่ม ไม่เร่งรีบเหมือนตอนรีบไปให้ถึง ไม่สั่นคลอนเหมือนตอนที่กลัวแพ้ แต่พลังนี้แน่นลึกและเปลี่ยนโลกได้เงียบๆ พลังที่แท้ไม่ใช่พลังที่ได้จากการอ่านหนังสือ หรือการวางแผนอย่างสวยหรู แต่มันคือพลังที่คุณเคยลองพลาดมาแล้ว เคยเสียใจมาแล้ว เคยยืนอยู่ในจุดที่ไม่มีใครเข้าใจ พลังนั้นถูกเผา ถูกกด ถูกกลั่น จนเหลือแต่แก่นแท้ที่ไม่โยกไปมา มันอาจไม่ได้เปล่งแสงทันที แต่มันจะเรืองรองเงียบๆ และมีแรงสั่นสะเทือนที่ใครสัมผัสก็รู้ว่านี่คือของจริง และนั่นแหละ คือพลังที่พร้อมจะเปลี่ยนสนาม ไม่ใช่แค่พาคุณรอด แต่พาคนอื่นรอดและสร้างเส้นทางเดินให้คนถัดไปด้วย แล้วพบกันในวันที่ ห้าสิบ ผู้สร้างสนามพลัง เมื่อคุณไม่แค่อยู่ในโลก แต่เริ่มเปลี่ยนโครงสร้างของโลกใบนี้ เพราะหลังจากคุณข้ามคลื่นแล้ว พลังที่เหลืออยู่ในตัวคุณไม่ได้มีไว้แค่ดำรงอยู่ แต่มีไว้เพื่อออกแบบสนามใหม่ สนามที่ไม่ต้องใช้การดิ้นรน สนามที่ไม่ต้องใช้การแข่งขัน แต่เป็นสนามที่พลังของคุณคือกฎของแรงโน้มถ่วง คุณจะไม่ใช่ผู้ปรับตัวกับสนามอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นผู้กำหนดพลังของสนามนั้น เพราะเมื่อคุณผ่านคลื่นมาแล้ว คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่คุณกำลังจะเปลี่ยนโครงสร้างของโลกที่คุณยืนอยู่จริงๆ